เอาที่สุดของปีนี้เลยป่ะครับ ที่สุดของปีนี้ผมยกให้ปล่อยเพลง Why You So Serious ละกันครับผม เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่เกือบจะข้ามปีเลยก็ว่าได้ครับผม เพราะว่ามันเราเริ่มทำโปรเจกต์เนี้ยน่าจะตั้งแต่ช่วงช่วงพฤศจิไหมครับปีที่แล้วราวๆนั้นพฤศจิปีที่แล้วครับผม แล้วก็ได้มาปล่อยทีก็คือพฤศจิปีนี้เลย ซึ่งเราเลื่อนการถ่ายทำแล้วก็เลื่อนการปล่อยเพลงเนี่ยมานานมาก ตอนแรกเรามีคิวตั้งแต่เดือนเมษาแล้วก็เลื่อนมากรกฎาแล้วทีนี้ก็มากันยา แล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่พฤศจิก็คือเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยจนสุดท้ายก็ได้ปล่อยมาสักทีก็คุ้มค่าการรอคอยมากๆครับ
งั้นเพลงที่ชอบฟังที่สุดในปีนี้ก็คงต้องเป็นเพลง
ยกให้ Why You So Serious ครับผม <laughs>
ภาพยนตร์ที่ดูบ่อยที่สุดอะค่ะ
ภาพยนตร์ที่ดูบ่อยที่สุด อืม เอาเป็น Avenger แล้วกันครับผม ผมชอบเอ่อตอน Endgame ครับ เพราะว่าเหมือนเป็นบทสรุปของทั้งหมดที่ผ่านมา เราก็รู้สึกชอบ เพราะเราเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วด้วยครับ
อาหารที่กินบ่อยที่สุดในปีนี้ค่ะ
<laughs> แน่นอนครับคะน้าหมูกรอบครับ เอ้ยกะเพราหมูกรอบครับ พูดผิดครับ
ในปีนี้อยากสลับร่างกับใครมากที่สุดคะ
อาสาครับ
ทำไมคะ
อันนี้ผมผมเหมือนจะเคยพูดไปแล้วแต่ว่า ผมอะอยากจะเข้าใจเข้าใจในความสนุกของแมวครับ ว่าแบบเห็นลูกบอลหรือว่าเห็นขนนก หรือว่าเห็นพวกแบบกระดิ่งอะไรพวกเนี้ย แล้วทำไมเขาถึงต้องมีปฏิกิริยาแบบอยากจะวิ่งเข้าไปจับอะไรพวกนี้ครับ อยากจะรู้ว่ามันจะสนุกแค่ไหน
อยากไปดูคอนเสิร์ตของใครมากที่สุดคะ
คอนเสิร์ตของใครมากที่สุด อยากไปดูคอนเสิร์ตของกลัฟคณาวุฒิมากเลยครับ
ตัวการ์ตูนไหนที่เราดูเรารู้สึกว่าเนี่ยคือตัวเรามากที่สุดค่ะ
อืมโหยากเลยครับ เอาที่ชอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ที่ชอบเอาเป็น Black Panther แล้วกันครับผม ผมชอบตัวการ์ตูนนี้มาก เพราะว่าเป็นฮีโร่ผิวสีด้วย เป็นจะมีความเท่ ความ ความเขาเรียกว่าความเท่ ความเฟี้ยวอ่ะใช้คำว่าความเฟี้ยวแล้วกัน เฟี้ยวกว่าตัวอื่น ผมก็ก็เลยชอบครับผม
ในปีนี้บอกรักใครมากที่สุดคะ
บอกรักใครมากที่สุดเหรอครับ รักอาสาครับผม ผมบอกพูดบ่อยมากแบบถึงบ้านแบบวันไหนเหนื่อยๆคิดถึงเนี่ยผมก็จะไปนั่งลูบอาสาปารักอาสานะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
กิจกิจกรรมที่ทำก่อนนอนที่ทำบ่อยที่สุดค่ะ
เล่นกับอาสาครับ
โอเค ฝากแบบอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ผมขอให้ปีหน้าทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนใส่แมสด้วยนะครับ ผมอย่าเพิ่งการ์ดตกกันนะครับ เป็นห่วงนะครับ ไปเจอกันครับ